มาดูข้อสอบข้อนี้กันนะครับนะ สามกำลังยี่สิบเจ็ดกำลัง x เท่ากับยี่สิบเจ็ดกำลังสามกำลัง x นะครับโจทย์ถามว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับเราต้องการหาค่า x นะครับข้อนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าทำไงนะครับข้อนี้เนี่ยนะเราต้องทำเลขฐานให้มันเท่ากันก่อนนะครับหมายความว่าตรงเนี้ยเราเป็นเลขสามกำลังยี่สิบเจ็ดกำลัง x และไม่มีปัญหาอะไร แต่เราเปลี่ยนตรงนี้ยี่สิบเจ็ดตรงนี้เนี่ยให้เป็นเท่าไหร่ก่อนลูกเท่ากับยี่สิบเจ็ดคือสามกำลังสามใช่ไหม นะและทั้งหมดยกกำลังสามกำลัง x นะตรงนี้มาไว้ที่เดิมคือตรงนี้นะครับ นะครับคราวนี้เราก็คูณเข้าไปกลายเป็นสามกำลังยี่สิบเจ็ดกำลัง x ใช่ไหมเท่ากับตรงนี้นะครับนะยกกำลังนะนอกวงเล็บแบบนี้เราเอาเลขนะยกกำลังมาคูณกันได้เลยเป็นสามคูณกับสามกำลัง x นะครับคราวนี้พอเลขฐานเท่ากันแล้วปั๊บเนี่ยนะเลขฐานเท่ากันแล้วเลขยกกำลังก็จะต้องทำไมกันเท่ากันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่ายี่สิบเจ็ดกำลัง x เนี่ยมันจะเท่ากับ เอ่อตรงนี้เลยนะตรงนี้นะกับตรงนี้เท่ากันได้เลยนะครับก็เป็นสามคูณด้วยสามกำลัง x นะครับ คราวนี้ถ้าสามเฉยๆเนี่ยมันคือสามกำลังหนึ่งใช่ไหมครับนะคราวนี้เราก็เปลี่ยนจากยี่สิบเจ็ดตรงนี้ก่อนนะครับให้เป็นสามกำลังสามก่อนทำเลขฐานเท่ากันนะสามกำลังสามและทั้งหมดยกกำลัง x เหมือนเดิม ก็เท่ากับนะตรงนี้คูณกันอยู่ก็เอาเลขยกกำลังมาบวกกันเพราะฐานเหมือนกันใช่ไหมกลายเป็นสามกำลังหนึ่งบวก x ได้เลยนะครับนะเสร็จแล้วนะ วงเล็บนะยกกำลังวงเล็บแบบนี้นะครับเราก็เอาเลขยกกำลังมาคูณกันได้ก็จะกลายเป็นสามกำลัง สาม x เท่ากับสามกำลังหนึ่งบวก x ซึ่งนะเลขฐานเท่ากันแล้วเลขยกกำลังก็เลยทำไมลูกเท่ากันเลยใช่ไหมเท่ากันเลยนะครับอ่าเดี๋ยวครูทำต่ออีกหน้านะ อ่ะ ตรงนี้นะครับครูลอกมาจากนะหน้าเมื่อกี้นะเอาเลขยกกำลังจับมาเท่ากันได้เลยนะครับเราก็จะได้ว่าจากตรงนี้เราก็ได้สมการบวกอยู่ก็ย้าย x ตรงนี้นะครับบวกอยู่ก็ย้ายไปลบใช่ไหมก็กลายเป็นลบ x เท่ากับหนึ่งนะครับ สอง x ก็เท่ากับหนึ่งนะ สาม x ลบ หนึ่ง x เหลือ สอง x เพราะนั้น x เท่ากับหนึ่งส่วนสองข้อนี้ตอบนะหนึ่งส่วนสองได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับน้องที่ต้องการเรียนคอร์สกับครูนะครับดูที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับจะมีวิธีการติดต่อโอเคครับ